สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถบ้านแท้นะคะ รถโตโยต้าไม่เน้นสีสันนะคะ แต่เน้นใช้งานนะคะคันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆภายในสวยเกียร์ออโต้นะคะ คานหน้าสวยๆค่ะ ขับดีหน้าหลังสวยๆนะคะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ โตโยต้าโคโรล่าไฮทอล์กนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นของไฮทอล์กนะคะ รถมีตำหนิตามรูปเลยนะคะ ตามสภาพตามราคานะคะทุกท่าน ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถบ้านแท้นะคะ ไม่ใช่แท็กซี่นะคะ เครื่องยนต์หัวฉีดฟิล์มติดมาแล้วนะคะ ขับทางไกลสบาย ภาษีพรบปี หกสอง นะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ หรือท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน รถราคาเบาๆนะคะ ก็มีงานเก็บกันนิดๆหน่อยๆนะคะ คันนี้ก็ต้องไปเก็บสีเก็บภายนอกกันนะคะ เพราะสีสันภายนอกนะคะ ไม่สวยมีตำหนินะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะทุกท่าน ราคานี้นะคะ ไปกันแดดกันฝนกันได้สบายเลยนะคะ ไม่ต้องตากฝุ่นตากลมกันนะคะ ทุกท่านนั่งสบายๆนะคะ เพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ